รัฐสวัสดิการเป็นระบบทางสังคมที่รัฐให้หลักประกันแก่ประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันในด้านปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดร.ป๋วย อึ้งภากรณ์ผู้ริเริ่มและผลักดันให้สังคมไทยมีจิตสำนึกในเรื่องรัฐสวัสดิการด้วยการเขียนบทความคุณภาพชีวิตปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนซึ่งเป็นข้อเขียนที่เด่นที่สุดโดยแสดงจุดยืนทางอุดมคติของท่านต่อการเมืองไทยมีเนื้อหาบางส่วนของบทความดังนี้ ในฐานะที่ผมเป็นชาวไร่ชาวนาผมก็อยากมีที่ดินของผมพอสมควรสำหรับทำมาหากินในฐานะที่ผมเป็นกรรมกรผมก็ควรจะมีหุ้นส่วนในโรงงานบริษัทห้างร้านที่ผมทำอยู่ ในฐานะที่ผมเป็นมนุษย์ผมก็ต้องการอ่านหนังสือพิมพ์และหนังสืออื่นๆที่ไม่แพงนักผมต้องการสุขภาพอนามัยอันดีและรัฐบาลจะต้องให้บริการป้องกันโรคแก่ผมฟรีเรื่องที่ผมจะเรียกร้องข้างต้นนี้ผมไม่เรียกร้องเปล่าผมยินดีเสียภาษีอากรให้ส่วนรวมตามอัตภาพ รัฐบาลปัจจุบันเองก็มีนโยบายผลักดันให้ประเทศไทยเป็นสังคมสวัสดิการภายในอีกหกปีข้างหน้าซึ่งบางโครงการปฏิบัติไปแล้วบางโครงการเริ่มประกาศตัวไปไม่นานมานี้เช่นหลักประกันด้านสุขภาพประชาชนมีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเข้าถึงบริการพื้นฐานการรักษาพยาบาลและการป้องกันโรคโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้านการศึกษารัฐประกันว่าทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาตามความสามารถเรียนฟรี สิบห้า ปีนอกจากนั้นยังมีหลักประกันการว่างงานหลักประกันด้านชราภาพหลักประกันที่ดินทำกินโดยรัฐบาลกำลังผลักดันกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อนำพื้นที่ว่างเปล่ามาใช้ประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่ไร้ที่ทำกินเป็นต้น แต่คำถามที่ทุกคนใคร่รู้ก็คือทุกโครงการที่นำเสนอมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นรัฐจะสามารถแบกรับภาระด้านงบประมาณที่ใหญ่โตนี้ได้อย่างไรเกรงว่าโครงการต่างๆภายใต้นโยบายรัฐสวัสดิการจะทำให้ขนาดขององค์กรของรัฐและงบประมาณขยายตัวออกอย่างไม่มีจุดจบหลายคนในฐานะผู้เสียภาษีอาจกำลังวิตกกังวลว่าจะต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่เพื่อที่จะทำให้รัฐสวัสดิการเกิดขึ้นจริง
สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำเนี่ย กำลังปูทางไปสู่รัฐ ที่ยอมรับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และการให้สิทธิขั้นพื้นฐานกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่มากมายไม่สะใจอย่างที่เราอยากจะเห็นแหละครับเพราะตระหนักดีว่าเราไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็จัดเก็บรายได้ไม่ได้มากนัก แต่ก็คิดนะครับว่า เด็กทุกคนเกิดมาก็ควรจะได้รับการ ส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา มีเรื่องอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบนักเรียนตำราเรียนมีอาหารกลางวันมีนมให้ดื่ม เติบโตขึ้นมา ผู้สูงอายุเกินหกสิบ ห้าร้อยบาทต่อเดือนไม่พอหรอกครับ แต่อย่างน้อยก็เป็นการสะท้อนถึงความกตัญญู ของสังคมไทยที่พึงจะมีกับผู้สูงอายุของเราทุกคน และผมก็ตั้งใจว่า เงินงบประมาณเหล่านี้เนี่ย เป็นเงินงบประมาณซึ่งจะถูกใส่ไว้ แล้วก็จะเป็นโครงสร้างของงบประมาณตลอดไปครับ ไม่ได้ทำชั่วครั้งชั่วคราวทำหกเดือนทำหนึ่งปีหรือสองปี และก็วางโครงสร้างของงบประมาณอย่างนี้ไว้ดังที่จะเห็นว่าเงินงบประมาณเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่ผลักไปอยู่ในส่วนของเงินกู้ครับ เพราะจะทำให้นโยบายงบประมาณจากนี้ไปเนี่ย เราเป็นรัฐะที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเป้าหมายต่างๆอย่างชัดเจน
อีกคำถามหนึ่งก็คือรัฐสวัสดิการนั้นแตกต่างไปจากประชานิยมอย่างไรเพราะที่ผ่านมามีคำพูดที่ว่าคนไทยบางส่วนเริ่มเสพติดประชานิยมเสียแล้วถ้าประชานิยมถูกมองว่าเป็นการลดแลกแจกแถมเพื่อหวังคะแนนเสียงแล้วรัฐสวัสดิการจะต่างจากประชานิยมในแง่มุมใด ไม่นานมานี้ในช่วงที่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนในสังคมปะทุขึ้นนโยบายสังคมสวัสดิการของรัฐบาลก็ได้ถูกประกาศขึ้นมาพร้อมกับการผ่านร่างงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้สังคมตื่นตัวและมีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่านโยบายนี้อาจช่วยลดความเหลื่อมล้ำและจะนำไปสู่การปรองดองในสังคมได้ในที่สุดแต่อีกด้านหนึ่งก็ยังสับสนในเนื้อหาสาระว่ารัฐบาลกำลังเสนออะไรกันแน่ ขอเชิญทุกท่านร่วมฟังพิเคราะห์ให้คลายสงสัยว่ารัฐสวัสดิการหรือสังคมสวัสดิการเหมาะสมกับสังคมไทยในช่วงเวลานี้หรือไม่รัฐบาลตั้งใจทำจริงหรือไม่จะทำให้เกิดเป็นจริงได้อย่างไรและจะหาเงินที่ไหนมาทำในตอนรัฐสวัสดิการคนไทยยินดีจ่ายหรือเปล่าวันนี้